เฮ้ย มาแล้วเทพเจ้าแห่งจัดจริงจ้า อะไรคือเทพเจ้าแห่งจ้าจริงจ้าวะ เฮ้ยกูเดินชมจันทร์ได้เรื่อยๆเลยอืมไปแล้วไปบนสวรรค์ เทพว่า เอาแหละก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้ามากันอีกแล้วนะกับช่อง G U หรือว่า O นั่นเองงั้นเดี๋ยวกูพูดแค่อะไรของกูนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ของเออนี่ไง Grand Master โอ้โหดูแค่รูปหน้าปกนี่ก็ค่อนข้างสวยแล้วนะดูตัวจะจะมีอีกนี่ไงโอ้แม่เจ้าเสียสืบปะทะโซโล อะไรวะเนี่ยเอออันนี้จริงกูก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือ map เกี่ยวกับอะไรแต่ก็ก็จะมาดูก่อนเฉยๆนะเฮ้ยมันมีให้เราเลือกปรมาจารย์ด้วยเหรอไอ้บ้า โอ้ยกดพุ่งในรัวๆเลยโอเคเราต้องเลือกปรมาจารย์สีขาวก่อนนะสวัสดีครับท่านอาจารย์เฮ้ยไม่ใช่ โอ้ มันบอกว่า slam curse เอ่อโอ้ ไอ้บ้างกดคลิกธรรมดาโอเคกดฟันอย่างนี้ กดฟันอย่างนี้ แล้วกดฟันอย่างนี้ แค่เนี้ย คือ <laughs> เดี๋ยว ไม่ใช่ว่าจะให้เราสู้แบบจิบจับจิบจับเหรอจะ อะไรวะเนี่ยโอเคเพลงเหมือนจะปิดไปแล้วนะ โอ้หลังจากเพลงปิดไปก็สงบเสงี่ยบมากขึ้นเลยอ่ะแล้วว่าแต่เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะคือ เดี๋ยวนะไม่ได้สู้กันอย่างนั้นจริงเหรออุ้ยนักสมุไรมาแล้วเฮ้ยกดวิ่งไงวะ เอ่อกดได้แต่ Q กด dash โอเคสู้กับไอ้นี่ก่อนเลย come on ลามาบอยชวิงชวิงชวิงตายจริงจริง I am the star ไอ้บ้า แทงหนึ่งลงลง จริงจริงจริง I am the star พี่มองงี้ Oh, the I can feel night forever เฮ้ยมี กิยูด้วยเออเงยฉันคนนี้ต้องไปปราบมันก่อนนะ มาหน่อยดิ อืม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 โอ้ยนี่ไงนี่ไงฟันแล้วรู้เฮ้ยไอ้บ้า โอ้ยกูเกิดใหม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันคือท่าอะไรกันว่ามันฟันรัวมากเลยอ่ะ ไม่ได้มึงอาจมากไอ้โครโนอาโซโลคนนั้นไม่ใช่มันคือคือกิยู เพราะฉะนั้นฉันคนนี้ นี่ไง นี่ไง เอ้า ทำไมวะมันเหมือนแบบ กิยูมันโกงเหรอ <laughs> คือมันมันมันขี้โกงเหรอ มันมันฟันเราหลายรอบได้ยังไงกันน่ะเฮ้ยนี่เดี๋ยวตัวอะไรวะนะ มันคือมันคือใครกันแน่ฮะเอาหายไป Talk welcome to เอ่อโอ้แม่งซื้อของได้แต่ว่าเราไม่ซื้อหรอกกูแม่งไม่ต้องใช้อะไรทุกอย่าง มาหน่อยดิเซนอิซึ เข้ามา เอาไหมเอาไหมเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะฮะเอาไหมล่ะ ไอ้ <laughs> มันตีกูจะตายเลยเฮีย เฮ้ยไอ้หมอนี่ทำไม รู้จักว่ามันใช้ปานอะไรกัน <laughs> มันแข็งแกร่งจังเลยอ่ะ
Five minutes later.
ข้างล่างนี่โกโจป่ะวะ เข้ามาเลยคาคาเตโคยโกโจเฮ้ยเราสามารถใส่ดาบหลายเล่มได้ใช่ปะ ซับซับซอสเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยมันอีกลิดดิ เฮ้ยเฮ้ย แทงแทงแทงสองอัน จริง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 ไอ้บ้า โอ้เกิดใหม่เลย โมโหต้องแก้แค้นเฮ้ย ไหนมาดิ มึงสับไหนกันวะอีกลิกฮะ เออเฮ้ยไม่เล่นโกคุเกอร์เหรอแต่ยังก่อน นี่ไง นี่ไงตายตายแน่รอบเนี่ยคือกูเฮ้ยไอ้บ้าฝีมือสูสีกันอย่างนั้นเนี่ย เข้ามาเลยอีกสักรอบจะเป็นไรไปฮะ ฮะ ฮะเฮ้ยรอบท้ายมันฟันเหมือนเราปะไอ้เย้ย รอบท้ายผมฟันพลาด เกิดใหม่เลยไปหาเล่นโกคุดีกว่า อะไรคุมอยู่บนนั้นสีทองแต่ว่าไม่ทันเฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ เดินชมจันทร์ เฮ้ย เกลนโกคูมาแล้ว ปาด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 ชนะแหละ ไอ้บ้า ไม่เห็นกระบวนท่าของมันด้วยซ้ำ โอ้โหทำการเอาเวกได้แล้วทุกคนกลายเป็นดาบติดไฟ เข้ามาดิอีกลิดมันเกิดอะไรยังไม่เกิดอะไม่เป็นไร ต้องไปท้าชนกับคนอื่นต่อไหนดูดิเอ้ยระดับสีแดงนั่นคืออะไรกันน่ะเราจะต้องค่อยๆไต่ไปนะแบบถ้าเราไปทีเดียวอาจจะตายอะไรเงี้ยนี่ใครเอาเล่นโกคูมึงอีกแล้วเนี่ยแต่รอบนี้ ไม่มีทางที่ฉันจะแพ้ต่อไป ชิวๆๆชนะแหละเฮ้ยอู้ในที่สุดฉันกับนายก็เสมอกันงั้นสินะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ย ยังเสมอกันอีกเหรอ ให้ตายเถอะแต่ว่ารอบนี้ไม่มีทางพลาดหรอกนะ ชนะแล้วใช่ไหมบอกกูทีเฮ้ย ยังเสมอกันอีกเหรอ สงสัยไม่ได้การ ไม่ได้การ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  ไอ้บ้า <laughs> ขนาดนี้ยังแพ้ให้ตายเหอะ เอ้า ฉันอะไรอยากรู้เหลือเกินว่าคนที่อยู่สูงสุดของนักดาบมันคือใครกัน ไอคนตรงนั้นน่ะ มึงคิดว่ามึงเก่งมึงเจ๋งมากไหมวะฮะ เฮ้ยมันมีแบบพวกดาบลับไหมคงไม่มีหรอกเนาะ ใครเนี่ยเฮ้ยชาดูเออได้เวลาโอ้ป้องกันแปดแต่ว่ามันก็ไม่คณามือของฉันคนนี้หรอกนะเข้าใจไหมไอหำน้อยโอเคกูขอโทษ <laughs> บ้ามันเก่งเป็นบ้าใครจะไปชนะได้วะ ฮะ คามาโดะทันจิโร่คงต้องน่าเสียดายหน่อยที่นายไม่สามารถรักษาน้องสาวนายไว้ได้เพราะว่าฉันนี่แหละแข็งแกร่งที่สุด มึง <laughs> ไม่คิดจะให้แบบทุกคำพูดของกูแม่งหล่อๆเลยแบบตายแล้วแบบชนะอะไรเงี้ยไม่ไม่มีเลยอะคือแบบ ทันทีที่กูพูดจบคือสังหารโหดทันทีเลยแต่ว่าไม่คณามือของฉันอีกต่อไป เพราะว่าฉันคนนี้แหละ จริงจริง <coughs> คือเอาไม่คิดจะดรอปดาบกันเลยเออ พวกเคี้ยนี่ขี้งกจังวะ <laughs> แม่งขี้งกชิบหาย เฮ้ย เอาซื้อไม่ได้โอ้ไม่มีในสต็อกไอ้บ้านี่กูต้องรอสต็อกอีกกันเนี่ยโอ้ ใครเป็นคนคนเริ่มคิดของพันนี้ขึ้นมาวะฮะ เฮ้ยกูเจอหน้ามันนะไอ้ชิบหาย โอ้กูคิดคนผมอุตส่าห์จะซื้อดาบสุดโหดอ่ะคือกับกับว่าจะ spoil สไปอะไรเงี้ยแต่แม่งไม่กูซื้อ นายกับฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่ายังไงฮะ อีกฤษฝีมือนายตกงั้นเหรอย่ายิงเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าจะแพ้ไอ้บ้าจะหายใจความหมด <laughs> แต่แต่ความหมดโอ้ไม่คิดจะ drop อะไรกูเลยนอกจากตังไอ้เปรต เฮ้ยใช้ผู้แข่งกันที่สุดในจักรวาล <laughs> จักรวาลเลยวะเอออยู่ไหนวะ อยู่ไหนโอ้ยตรงนู้นเองเออ เงย ในที่สุดฉันก็ได้ประลองกับนักดาบอันดับหนึ่งสักที เข้ามาเลย ไม่ฮอกตาเหี่ยว ชนะแล้ว นี่นี่ก็ไม่ได้ทำนามือหรอกนะมิฮอก เพราะว่าฉันคนนี้จะไม่อ่อนคออีกแล้วยังไงล่ะไอ้มันฟันลงอย่างเดียวเลยเหรอ ไอ้บ้า มึงเล่นเทคนิคเดียวซ้ำๆเลยเหรอโลทีโลเทคนิคชนะแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้โลเทคนิคชนะแล้ว โอ้ไม่นะมิฮอกอย่าเพิ่งไปขอร้อง ทันทันอยู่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  เอา เอาแล้วนะซิคากิโนะ ศึกสุดท้ายศึกสุดท้ายมีแค่ฉันกับนายเท่านั้นที่จะตัดสินกันเฮ้ยจุ๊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 เอากดไป ไอ้กดโดนดิว่ามันจะได้เท่ๆ ไม่เป็นไรแก้มือ จริง ได้เวลาแล้วนี่ตัดเวลาตัดเวลาตัดเวลาโอเคกูตายแล้ว เอาล่ะทุกคนคงต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะเนื่องจาก เกมนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะนอกจากเอ่อการฟันเหมือนกับการเป่ายิงฉุบและอันที่กูเกลียดที่สุดเลยก็คือการที่กูต้องซื้อของแต่ว่าต้องรอมึงมาสต็อกของในเอเปรตเฮ้ยซื้อละเอียดนึง เฮ้ยเดี๋ยวนะซื้อสองแสนได้ปะวะเฮ้ยสองแสนได้แต่ตังค์ไม่พอโอ้โนไม่เป็นไร <laughs> เอาแค่นี้ก็ได้พี่ภูมิใจแล้วแหละ ก็นะมันก็อืมใครเป็นคนนำเทรนก็รู้ๆกันอยู่ ใคร <laughs> เป็นคนนำเทรนก็รู้ๆกันอยู่นะก็ ให้ไอ้เหี้ย เอาเป็นว่าใครที่อยากจะลองเล่นเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมแล้วกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้คุณต้องขอตัวลากันไปก่อน สู้ใครก่อนจบดิ มึงเลยแล้วกันไอ้เปรต เอ้า ไม่มี <laughs> อืมบ๊ายบายเจ้า